นี่ไงเซิร์ฟดีสัตว์ต้องเซิร์ฟนี้สิวะ ไม่อยากออกเซิร์ฟเลย ถ้าเกิดว่ากูโดนรุมกูก็จะเป็นต้องออก เจอกูฮัมเบรกตัวปลอม มึงเจอกู ไม่ใช่ฮัมเบรกตัวปลอม ไม่สู้กับกูเลยเหรอ เออ เฮ้ย มันมาสู้กับกู เออ อะไร คิดว่ากูจะเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เหี้ยอะไร กูปัญญาอ่อน กูสู้กับฮัมเบดดีกว่า เออ เออ อยากสู้กับฮัมเบด นี่แหละตัวละครยอดฮิตใน The Strongest ห่วยเอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย วาย โดนได้ไงวะ ระยะตี 100 เมตรปะเนี่ย อะไรของกูเนี่ย กูจะลนทำไม ตาย ควยเอ้ย กูสู้ใครในนี้ไม่ได้เลย แม่งฮัมเบดตัวปลอม มึงอีกแล้วเนี่ย อะไร กูกะระยะถูกแล้วนะ ไอ้ย กะเวลาถูกแล้วนะ ไอ้สัตว์ เจอกูไอ้เหี้ยรอบนี้ เหี้ยตาย มึงตาย สะใจเว้ย ต่อไปก็มึงฮัมเบด กูเริ่มปรับตัว เฮ้ย ใครพิมพ์ easy อยากโดนพิมพ์จัง เฮ้ย แล้วมึงอยู่ใกล้กูสุดด้วยไง เชี่ย มันจะคิดว่ากูแค้นปะเนี่ย กด อะไร พี่ไม่ใช่พวกปัญญาอ่อน กดมั่วไอ้น้อง ใช้ได้แค่โปรนั่นแหละมึงอะ โปรอ่านใจคนอื่น กูจะหลุด โปร hitbox กระจอก นี่ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียเคาน์เตอร์ฟรีมันกล้า combo แน่เลยเหี้ยนี่ อะไรเนี่ย โอ้กาดสวนกู เออ โอกาสสวนกูไอ้เหี้ย เอาจะรั่วเลยแม่งล้อกูอีก เออโดนกูด้วย โอ้ยเก่งเลยอ่ะ เฮ้ยมาคิว อะไรอะไรอะไร ไม่ไม่ ไม่เหรอ มึงนี่ไง 17,000 โอ้ ควยได้ damage ฟรีไงสัส damage ฟรีเฮีย เฮ้ยบล็อกไปแล้วรู้ว่ามันจะเข้ามากูเลยบล็อกเนี่ย เอ้ยแล้วขี่เฮียอะไรครับมันกระเด้งออกอ่ะ เจอกูไอ้สัตว์ เย้ย ทำเวทอยู่ข้างหน้าเอง กูเจอคนดังเว้ย ไม่เอานะหนู ตาย เช่นี่ อะไรมึงทำไมมึงเลงกูเนี่ย เออกดเร็วไป อะไรของมึงครับเบคอน แพ้อะไรกูครับ นี่ไง ทำเหี้ยอะไรมึง แล้วกูเสือกปิงอีกด้วย ประเด็น รับอีโมดใหม่ ไอสัตว์เอ้ย กดช้าไป I'm too slow. เฮ้ย มึงจะปิงหาพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ย แล้วทีนี้ไม่โดน แล้วทีนี้ก็ต่อยกูไม่โดน สัตว์เอ้ย เบียร์คุก นั่นไงกูเจอมึงละ กูจะมาแก้แค้น อะไร อ๋อ มันอยู่ มึงเกิดเมื่อกี้กูเห็นอยู่ บล็อกแตกเป็นไงล่ะ เจอกูดาเมจฟรี ไอ้สัตว์ เฮ้ย ทำไมมึงฉลาดน้อยอย่างนี้วะ อะไร ท่าอะไร ท่าหันหลังหลอกเหรอ ท่าเหี้ยนั้นไม่มีประโยชน์ครับน้อง ไม่มีประโยชน์กับผู้เล่นระดับโหดกู แต่เกมนะมีผลนะเว้ย เกมนะชอบเข้าข้างพวกกระจอก แต่มันไม่สูสี ตาย เอ้ย อะไรครับเนี่ย ไอสัตว์ตาย เฮ้ย ไม่ตาย ตาย ทำไมมึงอ่อนลงเนี่ย ตามึงไอสัตว์ เปิดคนมั่วไอ้เหี้ย อะไรก็ไม่รู้ปิงเหี้ยอะไร โอ้ ไอ้ท่าเหี้ยนั่นต้องปิงเท่ากันด้วย กูจะหลุดเลย นั่นไงไอ้เหี้ยนั่นไม่มีคู่เดี๋ยวมึงเจอกู เอารีเลือดอยู่ อะไรวะ กูปิงเหี้ยอะไร กูเจอใครมึงอยู่ใกล้สุด มึงแค้นอะไรกูครับเพื่อนกูไม่ได้ฆ่ามึงครับน้อง อย่างโง่ กูสู้อยู่อย่ามายุ่ง เจาะ อะไรอ่ะกูทำอะไรของกูเนี่ย อ๋อกูโง่นี่เอง มันก็โง่ ไม่ใช้หรอกเว้ยไอ้ท่าไอ้นั่นน่ะ เตะแล้วคิวอะ ท่าเฮียเนี่ยแม่งใช้ยากใช้ไม่เป็น ลืมวิธีใช้ไปละ ดี ตายซะไอ้เหี้ย อะไรเขาไม่ช่วยมึงหรอก ไอ้ผู้เล่นระดับกระจอก แม่งแค้นกูแน่เลยแม่งไม่รอให้กูสู้เสร็จ สวยเพื่อน คัดไว้ให้ดีมาก นั่นแหละให้มันตาย แม่งเป็นอะไรไม่รู้พวกมึงขี้แค้นเนี่ย กูจะฆ่าแค่นั้นก็ไม่ได้ฆ่า ไอ้แค่นี้แหละยิ่งขี้แค้น เป็นที่อะไรชอบแค้นกู มึงชนะกูไม่ได้ครับน้องกูผู้เล่นระดับโหด กูเลเวล99เล่นเฉยเดี๋ยวที่นั่นก็มาเอากูไอ้ซ่า ใครยังไม่มีคู่ เอามันไง อะไร สวย อันแหละ ฆ่ามัน เย้ เท่ ไอ้ฉากสุดเท่ เฮ้ย ใช้มาตั้งหลายรอบไม่เป็น ทำไมกูต้องมาเป็นกับไอ้คนตึงๆอย่างนี้ด้วย โว้ย กูนึกว่ามันจะแดดออก เฮ้ย หรือมันแดดออกไปแล้ว กูติดกับมันเข้าให้แล้ว กูชนะมันได้ไงเนี่ย อ๋อ มันประมาท ต่อไปก็มึงอ่ะ อ้าว แดดออกแล้วมึงตาย โว้ยเอ้ย โว้ยดู กูตาย กูจะไปสวนมันทำไมเนี่ย สัญชาตญาณโง่ๆของกู มึงเจอกูไซตามะ ห่วยเอ้ย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว เจแดกรอแล้ว มึงตาย กูนี่แหละตาย ตาย กูรอดเว้ย ตายคู่ไอ้เหี้ย ไอ้โง่ <laughs> ว้าย ตาย ว้า